สวัสดีค่ะ ดิฉันพัทรนันท์พัฒนานิธิกรนักสื่อสารมวลชนสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 8 ค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมากันที่บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และดิฉันยืนอยู่ที่ศาลา 60 พรรษานะคะ วันนี้นะคะก็มีประชาชนเข้ามานะคะ ใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าประชาชนมาจากจังหวัดไหนบ้าง ไปกันเลยค่ะ วันนี้มาเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าการมีสิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันดีมากๆเลยเพราะว่ามันให้โอกาสสำหรับคนที่มาทำงานไกลบ้านด้วยอย่างทะเบียนบ้านหนูตอนนี้อยู่นนทบุรีค่ะซึ่งมันไกลมากแล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางกลับไปที่บ้านก็เลยรู้สึกดีที่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาใช้สิทธิ์ตัวเองในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เช็ครายชื่อยังครับพี่
ค่ะวันนี้นะคะฝนก็ต้องมาเลือกตั้งล่วงหน้าเช่นกันนะคะ
เช็ครายชื่อยังเอ่ย
เพราะว่าภูมิลำเนาของฝนเนี่ยอยู่ต่างอำเภอนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามพี่เจ้าหน้าที่กันค่ะว่าอาจจะต้องทำขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จะ
คือจะสอบถามว่าหนูมาเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ แต่ว่าอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
แต่อยู่คนละอำเภอหนูต้องทำขั้นตอนไหนบ้าง
เบื้องต้นครับจะต้องไปเช็ครายชื่อนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าเขตไหนเอ่ย
เขต 5ค่ะ
เขต5เนี่ยครับจะอยู่หน่วยที่3นะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ไปเช็ครายชื่อเบื้องต้นนะครับที่ชุดที่3ตามที่ผมบอกนะครับเสร็จแล้วเช็ครายชื่อเสร็จเนี่ยก็ขึ้นไปชุดที่3เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ
ด้านบนทางซ้ายมือนะครับ จะมีป้ายเขียนบอกไว้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จากที่ฝนนะคะได้ไปเช็ครายชื่อนะคะ แล้วก็ลำดับเลขที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเลือกตั้งนะคะ ของฝนนะคะก็จะอยู่ชุดที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันนะคะ แล้วก็มาเลือกตั้งเนี่ยก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ หรือใบขับขี่ก็ได้ หรือบัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปใช้สิทธิ์กันดีกว่าค่ะ
ก็วันนี้ดูแล้วเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เยี่ยมดูที่สำคัญก็คือหลังจากได้ลงคะแนนเองแล้วด้วยนะคะ ก็ขั้นตอนการปฏิบัติอะไรทั้งหลายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เรียบร้อยดีเป็นไปด้วยความสะดวกนะคะ เราก็อาจจะช้านิดนึงแค่ตรงช่วงต่อแถวเท่านั้นเอง แต่เมื่อเข้าสู่ถึงคิวเราแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ flow ไปตามระบบตามขั้นตอนนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ท่านก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยต่อแถวเสร็จเซ็นชื่อตรวจสอบเรียบร้อย ท่านจะได้รับใบรับบัตรลงคะแนน2ใบชมพูกับเขียวนะคะ ก็ ทำทั้งสองแล้วก็มีซองด้วยเนาะแล้วก็นำทั้งสองบัตรเนี่ยเข้าไปกาลงในบัตรนะคะในคูหาเลือกตั้งจากนั้นก็พับใส่ซองส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วเขาก็ช่วยปิดซองให้เราจากนั้นก็เอามาหย่อนลงกล่องเท่านั้นเองเรียบร้อยนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะท่านใดที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วยังไม่ได้ออกมานะคะก็ออกมากันได้แล้ว ตอนนี้ก็ยังอากาศไม่ร้อนมากนะคะก็เย็นๆดีแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีเวลาได้ถึง 5 โมงเย็นค่ะท่านลงทะเบียนไปที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ นอกจากวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนาะแล้วก็นอกเขตด้วยแต่วันจริงนะคะวันที่8วันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์คือวันอาทิตย์หน้าเนาะเป็นวันเลือกตั้งจริงท่านที่มีภูมิลำเนาพื้นที่ไหนอย่างไรนะคะมีชื่ออยู่ในหน่วยเลือกตั้งใดก็ไปเชิญไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันที่นั่น นอกจากการลงทะเบียนลงคะแนนเลือกตั้งสสแล้วนะคะก็จะมี การลงคะแนนออกเสียงประชามติว่าเราสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นะคะในวันจริงจะได้บัตรเลือกตั้ง3ใบนะคะก็สำหรับการเลือกตั้งสส แบบบุคคลแล้วก็บัญชีรายชื่อเลขใบหนึ่งอีกบัตรหนึ่งก็จะเป็น สำหรับการลงประชามตินะคะว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ก็จะได้3ใบจริงๆแล้วไม่สับสนค่ะฟังดูเหมือนกับเยอะยุ่งยากเนาะแต่ก็ไม่สับสนค่ะก็เชิญชวนนะคะวันอาทิตย์หน้า นะคะก็เตรียมพร้อมศึกษาข้อมูลผู้สมัครศึกษาข้อมูลพรรคการเมืองหมายเลขอะไรที่ท่านชื่นชอบที่ท่าน กะจะเลือกเนาะก็จำอันไว้ดีๆนะคะก็มากากันในวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์ อาทิตย์หน้าค่ะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเขียวนะคะ อย่าลืมนะคะ สีเขียวเลือกคนที่ใช่ สีชมพูเลือกพรรคที่ชอบ ส่วนใบสีเหลืองนะคะ ลงประชามติต้องไปเลือกกันวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ เลือกพร้อมกันไม่มีล่วงหน้านะคะ